อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับผมในฐานะ อิหมัมนะครับของมัสยิดลูกนี้มัสยิดซุนนะห์บ้านพรุเตียวซึ่งเป็นมัสยิดในชุมชนเล็กๆนะครับอยู่ในชุมชนเล็กๆที่ไม่ได้มีงบประมาณไม่ได้มีอะไรเบี้ยส่งเสริม ต่อเดือนหรือต่อปีนะครับ รายได้ของมัสยิดหลักๆก็มาจากการเก็บจากพี่น้องเวลาละหมาดวันศุกร์ละหมาดจุมอะห์กันนะครับก็ได้ไม่มากนะครับอาทิตย์ละ 300-400 นะครับแต่นะครับเราเองก็มีโครงการที่จะนะครับปรับปรุงซ่อมแซมมัสยิดซึ่งมันมีหลายจุดที่จะต้องปรับปรุงซ่อมแซมนะครับแต่เราเองนะครับไม่มีรายได้หรือไม่มีเบี้ยที่จะสนับสนุนหรือจะมาปรับปรุงเรียกว่าจะรีโนเวทมัสยิดนะครับจะมีหลายจุดที่ยังจะต้องปรับปรุงโดยเฉพาะนะครับมัสยิดของเราหลังคานะครับเริ่มรั่วนะครับหลังคารั่วก็แก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีงบประมาณที่จะซ่อมแซมนะครับ แต่การที่พี่น้องเห็นเป็นทาสีนี่ก็เพิ่งทาสีไหมนะครับแต่ว่าถึงทาสีไหมแหละก็สิ่งส่วนอื่นๆที่จำเป็นมันก็จำเป็นจะต้องซ่อมแซมอยู่จะมันจะต้องนะครับหางบประมาณนะครับโครงการที่เราอยากจะทำก็คือส่วนหนึ่งก็ตรงนี้นะครับแต่ต่อถือมากตรงนี้หลังคามันก็รั่วลงมานะ ไอ้นี่ที่ร่องน้ำฝน ที่ร่างน้ำนี่นะครับร่างน้ำนี่ก็รั่วลงมาจริงๆแหละมีโครงการอยากที่จะ ทำให้เป็นอาคารเดียวกัน นะครับระหว่างตัวมัสยิดกับอาคารห้องครัวตรงนี้ห้องครัวตอนนี้จ่ายตั้งเป็นห้องครัวนะครับ รองรับเวลาคืนเดี๋ยวเรามีการเรียนการสอนนะครับก็เป็นห้องครัวและชายตั้งเป็นห้องเรียนสำหรับเด็กๆนะครับ ซึ่งตรงนี้อยากจะให้มันทำให้มันต่อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคือเปิดประตูมีแล้วก็เข้าเป็นห้องอาคารนี้เลยหากว่าเรามีงบประมาณที่จะทำ มีภายใน นะครับภายในนี่ก็ตัวนี้ปลวกขึ้นมาแล้วหลังคานี่ถ้าเรือได้เปลี่ยนเป็นนะครับ หลังคาโครงเหล็กมันจะดีว่านี่ พัดลมนี่ หันออกกับมือแล้วนะครับพัดลมนี่เปิดไม่อันแล้วนะครับ นี่คือ ปลวกนะครับเราจะเห็นว่าเป็นทางเป็นปลวกขึ้นนะครับหมายนี่ครับนานๆกลัวมันจะชำรุดมามันจะพังลงมาก็เลยห้างว่ามีงบประมาณที่เราจะ ใช้เป็นโครงเล็กกันว่าไหน นะนี่คือภายในห้องครัวของเรา นี่คือตามภาพที่เห็น นะครับแต่ช่วงนี้ก็นะครับ มีพี่น้องหรือเด็กๆนะครับหรือเราส่วนหนึ่งก็มาเยียติกากันที่มัสยิดนะครับถึงเป็นช่วงรอมฎอนนะครับใช้ห้องครัวนี้นะครับในการที่จะ จัดการในเรื่องของอาหารนะครับและพอวันเสาร์วันอาทิตย์ที่นอกเหนือจากรอมฎอนเลยวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ใช้เป็นห้องเรียนสำหรับเด็กๆเรียนกันในนี้ครับตรงนี้ให้มันเป็นเตียอาบน้ำละหมาดของผู้หญิงนะครับจะแยกส่วนกับผู้ชายอยากจะให้เป็นเตียอาบน้ำละหมาดของผู้หญิงแล้วก็จะไปปรับปรุงห้องน้ำตรงนั้นซึ่ง นะครับห้องน้ำมันเหมือนกับจะร้างนะครับจริงๆมันยังใช้ได้อยู่นะครับ ผู้หญิง ต้นหมากก็จะบางที่อยากไปอัดไปใช้กับรวมกับห้องน้ำผู้ชายไม่ใช่คอยจะมาตรงนี้เพราะว่า ถ้าว่าเราได้ปรับปรุงให้มันดีว่านี่เป็นเปอาบน้ำละหมาดของผู้หญิงแต่มันมิดชิดนะครับนี่คืออยากจะทำสิ่งที่อยากจะทำด้วยนะครับนี่คือ รอบๆนะครับเพราะว่ามันก็ลืมหลังคานี่ก็เห็นที่พี่น้องเห็นนี่คืออาจจะเห็นก็คือพวกมันเป็นทางพวกมันเลย ไฟในมัสยิด นี่ไฟในมัสยิดครับนี่เป็นช่วงเดือนที่9ไฟในมัสยิดนี่หากว่าเราแลเป็นเพดานข้างบนนี่ บางครั้งมันก็พอหน้าไอ้ เล็กไอ้นี่อลูมิเนียมนี่ครับ บางที่มันรับอันนี้มันก็จะล้นลงมาบางครั้งล้นลงมา บรรยากาศในเราเองกำลังมายังเดี๋ยวก็ตกใจนี่ สภาพตรงนี้อยากจะรื้อ นะครับปรับปรุงในส่วนของหลังคาจริงนะครับช่วงทางหน้านู้นตรงกับวิบัติ ตรงวิบัติมันมี น้ำย่อยลงมานะครับหลังคามันรั่วอยู่ข้างบนนะครับถึงห้างว่ามีประมาณได้ก็จะรื้อหลังคาทั้งหมดนะครับปรับปรุงไม่ให้มันเป็นรอย ที่ตรงนี้ครับบางทีห้างว่าที่มันยืนตรงนี้ฝนจะย่อยลงมาบางทีต้องเอา กะละมังต้องเอาโฟมมาโซ่เอาโฟมมาร่องนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะปรับปรุงในส่วนตรงนี้ จึงต่อเติมออกมาทีหลังนะครับ หลายปีแหละแต่ว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะน้ำมันรั่วน้ำมันรั่วตรงนี้อะไรมันร่อย นะครับตรงนี้จะมีน้ำหยดเป็นร่อยเนี่ยที่พื้น นี่ นะครับนี่คือข่าวที่ นะครับได้เห็นในผู้ชาย นี่ห้องน้ำผู้ชายที่ ได้ต่อเติมมาทีหลังถึงก็หลายปีแล้วเหมือนกัน นะครับจึงก็เลยอ้างว่าได้ทำห้องน้ำไปแยกให้เป็นสัดเป็นส่วนให้เรียบร้อย มุสลิมก็จะได้ไม่ต้องนะครับมาใช้รวมกับตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับนี่คือเส้นทางที่มาจากถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่นู่นตรงข้ามก็คือเป็นโรงเรียนปน นะครับนี่ในซอยข้ามาในซอยบ้านสุเตียว ครับนี่คือ ทางข้างนอก ก็หันไปเตะนะครับตัวมัสยิด นะครับให้ว่าได้ปรับปรุงนะครับได้ทำข้างบนให้เรียบร้อยให้เป็นรูปทรงเป็นมีโดมมัสยิดแต่เป็นสัญลักษณ์มัสยิดบางที่คนที่เราเข้ามานะครับก็ไม่รู้ว่านี่คือมัสยิดเพราะมัน ไม่ก็เห็นเป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับก็เลยว่าให้ว่าทำปรับปรุง รีโนเวทให้ ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับก็จะได้เพื่อจะได้ นะครับให้ลูกหลานของเรารุ่นหลังนะครับได้ที่สืบต่อนี่ก็จะได้มีสถานที่ที่ใช้สำหรับนะครับอิบาดะห์และสถานที่ศูนย์รวมของ คนในชุมชนศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณของคนในชุมชนนะครับหากว่า ได้มีงบประมาณจากไหนมาที่จะปรับปรุงให้กับเราในชุมชนเล็กๆแห่งนี้นะครับทำอยู่แล้วนะครับเราเองก็มีการเรียนการสอนทุกๆสัปดาห์นะครับมีการ เรียนของเด็กๆนะครับคือมีการจัดการในเรื่องของศาสนานะครับ เป็นประจำนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับมีพี่น้องมานมาซวันศุกร์ นะครับการส่วนความกันส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีนมาซมีพี่น้องที่มานมาซ5เวลานะครับ โดย กันทุกๆวักตูนะครับ มีทุกๆวักตูเลยมีเด็กมีผู้ใหญ่มีผู้หญิงนะครับที่มารวมในการที่จะเรียนการสอนกันปีนี้นะครับหากว่ามีงบประมาณจากทางไหนเลยนะครับก็ถือว่านะครับเราก็ถือเป็นสิ่งที่นะครับดีมากๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนมากๆครับนี่คือส่วนหนึ่งที่ให้เห็นคร่าวๆนะครับจากคลิปนี้นะครับที่ขอฝากไว้กับนะครับบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ในคลิปนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لا.